สั่ง
แช่วับแช่วับ
ถ้าเสียงแค่นี้ไม่ต้องสั่ง
แช่วับแช่วับพร้อมสามสี่
กาดก็ขึ้นไม่พร้อมกัน
หนึ่งสองสามแช่วับวับวับ
เสียงดังๆ
แช่วับวับวับแช่วับมาสิ
ไม่ต้องเต้นแล้วพอ กาด ถ้าเต้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องเต้น ใครจะอยากดูว่าเต้นแบบเนี้ย นี่ซ้อมมากี่วันแล้วเพลงนี้
การดีๆมือแข็งๆ
ยิ้ม บอกกี่รอบว่าไม่ต้องเอามือจับเสื้อ
อย่าเอาจับเสื้อยืนดีๆไว้
เพลงนี้ได้ไปกี่วันแล้ว เต้นไม่ได้เรื่อง
การดีๆครับน้อง
วันจริงใครเขาจะอยากดู
การดีๆ
เต้นก็แย่ หน้าก็ไม่ยิ้ม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยน้องผู้ชาย
อีพวกหน้าเหวี่ยงก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะเลิกเหวี่ยง กาดแล้วเมื่อไหร่กาดจะเลิกตก
การสูงหน่อยการสูงหน่อย
นิ่ง ๆ ดี
ไม่ต้องเหวี่ยงได้ไหมละยิ้ม
อย่าเป็นตัวถ่วงเพื่อนได้ปะ
เพื่อรออยู่
ตามองตรง
นี่ดึกแล้วเร็วทำให้ทำดี
บอกว่ามองตรงไม่ใช่มองหน้า ยิ้ม
รุ่นพี่สั่งก็ทำดิ อย่าเรื่องมาก
นี่รุ่นพี่นะเว้ย
ๆ เพื่อรออยู่
หัดฟังกันบ้างได้ปะแค่เรื่องยิ้มมันยากเลยนักหนาวะ ยิ้มแค่เนี้ยมันยากอะไรวะ
เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวซ้อมมาตั้งนานแล้วนุ้ย
กูก็หิวเหมือนกันมึงหิวกูก็หิว
เอารุ่นพี่เลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น.